อ่านมนี่อยากบ่ดูดดูดเป็นนมนมมีบ่มักนมแบบใดช็อกโกแลตบ่หรือว่านมสมนมแล้วแต่ฮะเป็นนมเปรี้ยวบ่แนวนี้บ่อ๋อมักนมเปรี้ยวนะพี่น้องแต่ก็เดาๆไปพี่น้องหาอยู่บ่อันน่ะหน่อไม้หน่อไม้บ่นี่กอหน่อไม้ไปสิซับโอ้ไปไกลพุโอ้โอ้เดี๋ยวหน่อไม้ใหญ่เฮาอ่าขาเพิ่นน่ะพี่น้องเคยอันนี้บ่นี่เคยอยู่บ่พอนั่นนี่เคยอยู่บ่พอนเป็นอยู่บ่บ่เป็นเพิ่นมีแต่น้องแดงพอนลองพอนไปสิเป็นบ่ <laughs> มีแต่น้องแดงนะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องพังลาวพังไทยและทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะสาวแววได้ถือโอกาสมาหาทางครอบครัวน้องแดงแล้วก็อ่าญาติน้องแดงอะที่เฮือนใกล้กันนะพี่น้องกับฮู้ว่าชื่อเพิ่นจังใดเนาะก็มื้อนี้ก็ครั้งแรกเลยที่สิเข้าหาเพิ่นเนาะพี่น้องก็หาก็ขึ้นมาจากวัดพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาหาสู่เพิ่นก่อนเนาะอ่ามื้อนี้ก็เฮาได้ถือโอกาสมาหาเพิ่น แต่ก็บ่ได้มาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมาหาน้องแดงหน่อยก็บ่ได้มาสองมื้อแล้วพี่น้องก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าสาวเวียวคือบ่เห็นไปหาน้องแดงว่าคือคาเวียกเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยออกไปหน้าสวนมันไปเฮ็ดเวียกตัวเองก่อนเนาะพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าว่างๆแน่ก็เลยมาหาทางน้องแดงน้อยแล้วก็เข้าไปหาทางน้องอ่าอ่าเฮือนใกล้ๆกับน้องแดงน้อยนะพี่น้องจักบ่ฮู้ว่าชื่อหยังก็ครั้งแรกที่สิมาหาเนาะ <laughs> จังใดก็ถ้าว่าสาวเวียวผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ฉันเฮาก็เข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้องมาหาทางครอบครัวญาติน้องแดงน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยมาถามชื่อถามเสียงเพิ่นเนาะป้าเพิ่นได้ห้องน้ำใหม่พี่น้องเอ้ยมาบัดนี้นะถ้ากาตามมุงเพิ่นก็ยาวเบิดแหล้วเนาะกาเพิ่นก็ใหญ่เบิดแหล้วทางนั้นเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำอยู่เพิ่นมีข่าวดีบ่เนาะเพิ่นคือเห็นมีห้องน้ำบาดนี้ก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องตอนมาหาทางน้องแดงน้อยผัดครอบครัวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีหยังเนาะพี่น้องมาวันนี้ก็เห็นอ่ามี
ก็สิเขานี่ก็ได้
ของนงของน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็ทางเฮือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิมาหาเพิ่นก่อน มากับสาวเดือนสาวบุญมาคือเก่าพี่น้องสบายดีเด้อผู้สาว
สบายดีมากับสาวแววบ่มื้อนี้เนาะ
สบายดีเนาะโดยสบายดีเนาะ
สาวแววคนผู้งาม
โอ้ย
โดย <laughs> สบายดีน้องละสบายดีเนาะ
อืม
เพิ่นชื่อหยังฮู้อยู่บ่
แพรวบ่คือแววแม่แล้วแววแพรวคล้ายๆชื่อ
แพรว
แพรวบ่อ๋อ
เจ้านี่แหละ
แพรวซื้อซื้อแพรวล่ะซื้อแพรวแล้วห้องยากนี่ซื้อแพรว
ชื่อคล้ายกันกับ สาวแววเนาะพี่น้อง เพิ่นชื่อแพรวเนาะพี่น้องอ๋อคล้ายคือกันกับสาวแววนั่นเองเนาะหน้าตาเพิ่นงามเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นคนหน้าตาดีเนาะ
เป็นคนงามเด้
เพิ่นอายุจักปีแล้วฮู้อยู่บ่
ถามเลยเนาะ
จักอายุจักปี
จักความถาม โอ้ สิบ
แล้วก็บ่
สิบสองสิบสิบสิบ
อายุสิบ
สิบสิบ
เขาบ่ออกแบบบ่ออกเพื่อใจเนาะ
สองปีเนาะ
แม่นประมาณ
ประมาณสิบสองปีเนาะ
โอ้ เดาเดาไปซื่อ
สิบสองสิบสองสิบสอง
อ๋อเดยๆ
สองปี
อืมเนาะ
น้องไปใช้วันนี้น้อง น้อง
เออ
โอ้น้องบ่อยู่บ่
น้อง
อ๋อน้องบ่อยู่เพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง
อืมบ่คือกัน
น้องบ่อยู่เนาะ
โอ้บ่ท่าบ่กล้า
สาวเวียวว่าเรื่องอาใส่มือเอ้าคือ้
โอ
น้องเพิ่นผู้นั้นคือมาคักแท้เนาะพี่น้อง <laughs> อ่า
เหยียบตะกร้าอ๋อ
เหยียบตะกร้าไปเลยพี่น้องแบบบ่สนใจไผอีกเพิ่นว่า
ดีใจบ่
โอ้
ดีใจบ่ได้ห้องน้ำ
พี่น้องทางบ้านทางเฮือนเพิ่นก็ยังอ่าใครกว่าน้องแดงน้อยอยู่เนาะ คือทางครอบครัวเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย อาจจะมืดๆจักหน่อยนะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อ่า เพิ่นก็ตักน้ำจากหนองนี่แหละเพิ่นว่า มาให้อ่าสร้างเพิ่น เฮ็ดอ่าอันนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำก่อห้องน้ำคือเพิ่นก็มีน้ำสร้างก๊อก ใช้แล้วเนาะพี่น้องครอบครัวเพิ่นนี่ ก็ยังเหลือแต่ห้องน้ำใช้เนาะพี่น้องทั้งเฮือนซานเพิ่นก็ หลังใหญ่แน่ หลังใหญ่กว่าน้องแดงน้อยอยู่เนาะแต่น้องแดงน้อยก็ถึงสิน้อยแต่ก็บ่แม่นว่าน้อยเนาะพี่น้องน้องเฮือนสาวแดงน้อยเพิ่นก็บ่ได้น้อยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ก่อต่อเติมเด้ในทางเฮือนน้องแพรวเพิ่น ก็เป็นเฮือนหลังเก่าเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ต่อเติมหยัง ก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายหลายเนาะพี่น้องเพิ่นน่ะ ได้ห้องน้ำใหม่ อยู่สะดวกสบายหลายขึ้นเนาะพี่น้องเขามีห้องน้ำเนาะ ก็ใช้ ก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยป๊าดทางตะกร้าเพิ่นเนาะ ม่วนหมด <laughs> เฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องหาก็ใหญ่หาก็อันนี้ของ อ่าทางตะกร้าเพิ่นนี่ก็ได้แต่ บ่ฮู้ว่าหน้าเพิ่นค่าใดค่าใดแน่เนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ถามเพิ่นสิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นก็เพิ่นยังเอาลูกกินนมอยู่พี่น้อง ก็เลยอ่าเข้าไปบ่ได้ตอนนี้เนาะเพิ่นยังเอาลูกกินนม เป็นเรื่องส่วนตัวเพิ่นเรื่องเรื่องส่วนตัวเพิ่นก่อนพี่น้อง บ่ได้มาสองมื้อพี่น้องเอ้ยห่างเหินกันมาสองมื้อบ่ได้มาหาน้องเด็กน้อยก็มา ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาอยู่ว่าให้มาถ่ายคลิปน้องแพรวอ่าญาติน้องแดงแหน่เด้อว่าเนาะ มาสัมภาษณ์แหน่สาวแววก็ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือทางเฮือนน้องแดงน้อยก็ยังสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ก็มาหาทางน้องใบเพิ่นก่อนเนาะ หรือว่าน้องอ่าแพรวเพิ่นพี่น้องเอ้ยชื่อก็คล้ายคลึงกับสาวแววเลยเนาะ โอ้ชื่อเคเนาะก็สิเข้ามาหาทางอ่าบ่าวพามีเพิ่นก่อน
พี่น้องคือกัน
บ่าวพามีสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยเนาะ
สบายดีอันนี้ไผน้อนี่
ป้าเพิ่นได้นำข่าวดีมาตลอดเนาะถึกเลข
โดย
สาวหยังนี่ฮะ
ตลอด สาวแววตาเนาะสบายดีเด้
อืมโดยโดยสบาย
อ <laughs> เพิ่นได้สบายหยังเนาะอันนี้
วัน อ่าตะวันบาลาวสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีคือกันเนาะ
ไปเบิ่งกันนะก่อน
คือว่าเดี๋ยวนี้ถือเลขเรื่อยเนาะเจ้า
แม่น
คือยาทั้งอาทั้งบ้านทั้งเรือนน้องเด็กน้อยก็มาหาทั้งน้องแพรวเพิ่นเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้อ่ะเห็นแต่เช้านี่เพิ่นมาสั่งหยังเนาะให้ทั้งเพิ่น
มาสั่งดินบล็อกให้เพิ่น
อ๋อนี่ก็คือเพิ่นเริ่มเฮ็ดแต่มื้อใดก็
เริ่มแต่เมื่อวานนี้ เมื่อวานมื้อซืนนี่แหละ
อ๋อถือว่า สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวเติบเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เจ้าเพิ่นก่อแล้วไปจักเนาะ
แม่นน่าจะแล้วอยู่มื้อนี้
อืมเรื่องของน้ำเป็นทั้งเจ้าเนาะแล้วก็ต่อไปสิมีข่าวดีหยังอีกเนาะสำเร็จอ่าห้องน้ำนี่เนาะพี่น้อง
ก็ยังบ่รู้ ยังบ่รู้เนาะอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย
<laughs> ก็ ลุ้นๆกันเนาะ
โดย
อ๋อโดย คือทางหลังส่งกะสีก็ยังทันได้สั่งแม่นบ่
แม่นแม่น
มีแต่ก่อแล้วก่อนเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยเนาะพี่น้องก็เพิ่นเป็นสะพานบุญให้อีกแล้วเนาะพี่น้องทางอาญาติน้องแดงเนาะเพิ่นก็ชื่อน้องแพรวแม่นบ่
โดย
ก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ชื่อเพิ่นก็ถามหมู่ไปแหละ เพิ่นก็สื่อสารบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าน้องเพิ่นพิการทางอันหูแล้วก็ทางปากเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหยังก็บ่จักความถามเพิ่น แม่น เป็นจั่งใดอ่าบ่พอมีนี่สื่อสารกับน้องได้เข้าใจอยู่บ่
ก็ได้เป็นบางคำ
อ๋อ
โดย
คือสาวเวียวนี่บ่ได้เลยเนาะพี่น้องบ่จักสิเว้าแนวใดจักสิถามอันใดใช้มือก็บ่เป็นเนาะเพราะว่าบ่เคย
บ่ได้เลยบ่ อ๋อ
บ่เคยเว้า บ่เคยเว้าเนาะพี่น้องก็เลยว่าเอ้าสิเว้ากับเพิ่นจั่งใดเนาะเพิ่นอยู่หั้นเนาะพี่น้องก็บ่จักความถามเพิ่นจักสิถามแนวใดจักสิใช้มือแบบใดเนาะเขาทางแม่เพิ่นยังใครอยู่เราอ่าสื่อสารกันเข้าใจเนาะสิถามเรื่องราวชีวิตเพิ่นก็ได้
โดย
โดยเนาะจั่นก็สิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นก่อนตอนนี้เพิ่นอยู่ไสแหละ
โดยโดย
โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีโดยขอบใจหลายๆเนาะก็สิมาหาทางแม่น้องแพรวเพิ่นสบายดีเด้อแม่ โดยสบายดีเนาะก็ได้ทางห้องน้ำนี่เป็นจั่งใดดีมุกดีใจหลายอยู่บ่เนาะ
โอ้ยดีใจ
ก็คิดก็ฝันอยู่บ่ว่าสิได้บ่
แม่นบ่ได้คิดบ่ได้คิดว่าความพันเข้ามาหาเอื้อยว่าแบบเป็นได้ได้มาแบบนี้
อ๋อ อ๋อ โดยเนาะ
เอื้อยบ่ฮู้หยังเลย
ก็ได้จักปีแล้วเอื้อยอายุจักปีแล้ว
เอื้อยจำอายุบ่ได้
อ๋อจำอายุบ่ได้เนาะ
เอ้ย
ทั้งผัวเด้ซะ
พวกอะบ่ฮู้เอื้อยก็บ่ฮู้
อืมโดยเนาะพากันกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
ทอดไข่
อ๋อทอดไข่
โดย
ว่าทางน้องอันเพิ่นคือว่าเฮ็ดเผ็ดกินตำบักหุ่งนำบ่
เพิ่นว่ากินกินกินเผ็ดบ่ได้เพิ่นว่า
แม่อ๋อเพิ่นว่ากินเผ็ดบ่ได้
แม่น
คือว่าสื่อสารกันบ่เข้าใจเด้อพี่น้องก็เดาผิดเดาถูกไป น้องเพิ่นแม่นได้สิบสองปีเลยบ่
โดย
อ๋อโดยเนาะ
โดย
เพิ่นก็เป็นแต่น้อยเพิ่นแม่นบ่เว้าบ่ได้นี่
ไม่เกิด
อ๋อเอื้อยมีลูกคนจักสามสามคนบ่
สามคนสี่คนเสียคนหนึ่ง
แล้วเป็นผู้กกบ่ อ๋อ
เป็นลูกคู่
โดยเนาะก็เพิ่นผัดสื่อสารนำบ่ได้สิถามเพิ่นเรื่องราวก็เว้าบ่เป็น <laughs> เนาะพี่น้องสื่อสารกับเพิ่นบ่เป็นทางอันอ่าอันน่ะข้าวน้ำเด้ซะยังพอกินอยู่บ่
โดย ก็พอกินก็ได้ของบ่าวพามีมาช่วยเหลือ
อ๋อโดยเนาะดีใจนำหลายๆคือก้านี่ว่าแต่ไร่เดียวบ่
โดย ให้เดียวแล้วเอื้อยบ่มีนาหลาย
อ๋อทางนาเอื้อยมีจักไร่อันนี้
ค่ากุกเสือกมานี่เรียนมานี่
เบิดเท่านี้
แม่นขาไปพุ่นก็เป็นของเพิ่น
อ๋อพี่น้องไร่นาเพิ่นนี่มีแต่หนึ่งไร่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไร่แปดไร่หนึ่งแม่นบ่
บ่แม่น บ่แม่น
อันใดซั้น
ขากกเสือกเลาะๆๆๆมานี่
อันนี้บ่แม่นบ่ซะตัวนี้
นี่แม่น หนึ่งสองสาม
อ๋ออันนี้ว่าเฮ็ดไร่อันนั้นน้อยๆอะนะ
น้อยๆนี่เป็นของเขาเจ้าหมด
อ๋อของเอื้อยมีแต่หนึ่งสองสาม
แม่น
สี่ไร่ห้าไร่นี้
แม่น สี่ให้ห้าให้
อ๋อคิดว่าของเอื้อยคือกันอะนะ
บ่แม่นของเขาเจ้าหมด
บ่แม่นเนาะพี่น้องโอ้สสรุปแล้ว
โดยแต่ว่าเอื้อย เอื้อยเสียภาษีเฮ็ดเอา
อ๋อเสียภาษีเฮ็ดเอาโดย
โดย
สรุปแล้วทางอ่าครอบครัวเอื้อยแม่นนาน้อยกว่าทางครอบครัวน้องแดงน้อยบ่
แม่น
อ๋อเนาะพี่น้อง <coughs> แต่ละปีได้ข้าวจักสอบเกาะ
ทั้งหมดก็ ทางเฮ็ดรวมหมดของเขาเจ้าก็ได้สิบห้าสอบ
เอาเนาะเอาไมค์ก่อนย้านว่าเพิ่นเว้าเสียงค่อยบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ๋อถือว่าก็ได้ดีอยู่ได้สิบห้าสอบเนาะ
โดยเพื่อหักค่าปุ๋ยค่าหยังเด้เอื้อยได้กินหยัง
อ๋อแต่ละปีได้ใช้ปุ๋ยจักสอบ
ได้ปุ๋ยสอบเดียว
อ๋อเหมือนน่ะก็นาบ่หลายเนาะ
แม่นแต่ว่าค่าปุ๋ยมันก็แพง
พันสองบ่ซุมื้อนี้คือว่าคันไถนะพันห้าบ่
พันห้า พันห้าแม่น
อ๋อสรุปว่าขึ้นเนาะ
เอื้อยเอื้อยดาวเอาเด้
อ๋อแม่นแหละคันดาวเอาแล้วก็ราคามันแพงกว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น การจ่ายสดมันก็สิถูก
อ๋อโดย
นี่เอื้อยดาวเอา
อืม
เอื้อยบ่มีเงินไปจ่ายเพิ่นก่อนเด้
เราก็ต้องอ่าเฮ็ดนาแล้วก็ได้ข้าวขึ้นเล้าจั่งค่อยจ่าย
อาศัยเอาข้าวนะไปให้เพิ่น
อ๋อคันว่าใช้เป็นข้าวนี่เอิ่นปีกายนี่ให้เพิ่นจักสอบจ้ะค่าปุ๋ย
แบบเพิ่นต้องการเป็นข้าวเราก็ให้เป็นข้าวต้องการเป็นเงินเราก็ไปขายข้าวนั้นให้เพิ่น
อ๋อ แต่ละปีนี่ก็คือบ่ได้กุ้มกินแม่นบ่ข้าว
แบบนั้น บ่ได้กุมหมดแต่เดือนเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ซื้อกินเรื่อยๆหาเงินวันๆหา
ไปหาเงินแนวใดอ่าเรื่องการหาเงินแต่ละเทื่อแต่ละปี
แบบผู้นั้น ไปหาเฮ็ดอันนี้อันนั้นอันนี้อันนี้ก็เอื้อยก็ไปมั่วซั่วเฮ็ด
อ๋อ บ่ได้ไปหาส่งกี่ซี่บ่
เอามันไปหาอยู่ไสอยู่บ่ได้มีกกกระชอกกกกะซี
บ่มีเนาะ อ๋อหยอกเพิ่นเนาะพี่น้องแต่ก่อนน่ะคือว่าหัวสะดอกสะดินนี่ก็เคยขุดอยู่บ่เอื้อย
<laughs> เคย
อ๋อเนาะเพราะนี่ก็เคยขุดหัวสะดินขายคือกันแต่ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะ
โดย เพิ่นบ่ได้ซื้อแต่กี้เพิ่นก็สั่งมาแล้วคันเพิ่นซื้อหั้น
แม่น อ๋อแม่นแหละเนาะพี่น้อง
แต่กี้ย่างเลาะดงพู้นแหละไปขุดสารดิน
อ๋อ
ไปหมดมื้อได้โลเดียว
คือกันนั่นแหละเคยไปเนาะพี่น้อง
โลหนึ่งห้าหกพัน <laughs>
เคยไกเคยไปขุดกกสารดินก็เพื่อสิได้เพื่อสิมาปิดรากปิด้อันใบเพิ่นออกอีก
โอ ย ยุงขบกระเปดกระโปดอยู่
เออ ยุงก็ครบอีกอันนี้สิถือข้าวเออถือคุไปเฮ็ดหยังนี่
<laughs> แม่น ว่าจะไปหิวน้ำให้ช้างน้ำยังอยู่
อ๋อไปไสเฮ็ดเวียกเลยหั้นเนาะพี่น้อง
โดย
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกไปนำเนาะ
โดย
คือน้ำนี่หิวนำไสเกาะหนองนี่แม่นบ่
น้อง
อ๋อมาเฮ็ดอ่านำนี่เนาะพี่น้อง
โดย
คืออันนี้น่ะแม่นเอื้อยเองบ่ทางหรือมีคนมาช่วยเหลือนี่คือสร้าง
มันเป็นแต่ของพ่อของแม่นี่หั้น
อ๋อของพ่อของแม่สรุปว่าจักปีแล้วนี่
เอ้ยก็บ่ฮู้ เอื้อยมาอยู่พี่เอื้อยก็เห็นโลด
อ๋อ จักปีแล้วเอื้อยมาอยู่นี่นะ
ประมาณสิเข้าสี่ปีนี้แล้ว
สรุปแล้วคือว่าทนทานเติบเนาะพี่น้อง
เลย
คือพ่อแม่มาอยู่นี่ จะโดนอะไรแม่นบ่
โดนแล้วอายุแม่ก็หกเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อโต
เจ็ดสิบปลายแล้วอายุพ่ออายุแม่ก็ได้
ตอนนี้เพิ่นไปอยู่ไสซะ
เพิ่นไปอยู่บ้านเพิ่นเองแล้ว
บ้านใด
อ้าวเพิ่นตายแล้วเพิ่นเสียแล้ว
อ๋อ ต้องขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องคิดว่าเพิ่นเมื่ออยู่บ้านเกิดเมืองนอนซั้นดอก
<laughs>
คือสรุปพ่อแม่ก็เป็นคนบ้านนี้เลยแม่นบ่
โดย
เอื้อยน่ะได้ผัวคนบ้านใดเกาะ
บ้านโนนยางนี่แหล้ว
อ๋อบ้านโนนยางเนาะใกล้ๆกันนี่พี่น้อง
โดยแต่ว่าบ้านเอื้อยบ่ได้อยู่นี่บ้านเอื้อยอยู่ทางเหนือพู้น
อ๋อเอื้อยเป็นคนบ้านอ่าเขตเหนือเพิ่นบ่
โดย
คนแถวซำเหนือบ่
บ่ลาวเทิง
อ๋อพี่น้องเนาะ
เอื้อยเป็นคนลาวเทิง
อ๋อ อ่าแม่นบ่เรือนทางเอ่อบ่แม่นบ้านแถวภูมะหลกมะลีเพิ่นบ่
บ่บ้านเอื้อยทางบางเบด
อ๋อบ่รู้นะพี่น้องก็เคยได้ยินแต่ว่าชื่อแถวภูลงมะลีพู้นแหละ
<laughs>
แต่บ้านแถวภู
มันเป็นทางเลขเก่านี่นี่หั่นบ้านเอื้อยมันทางเลขสิบ
อ๋อ โดยเนาะ
โดย
เอื้อยชื่อหยังเกาะ
ชื่อแก้ว
ชื่อหยัง
แก้ว
ชื่อแก้วเนาะพี่น้องโอ๊ยฟังบ่คักคิดว่าแก้วเนาะ
โดย <laughs> ชื่อแก้ว
แม่นชื่อแก้วเนาะ
โดย
ทางอ่าลูกสาวอันผู้น้อยนั่นเด้ซะผู้น้อยๆนะ
ติ้มน้องติ้ม
อ๋ออีกผู้หนึ่งเด้
แหลม
อ๋อนั่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะลูกเพิ่นผู้ชื่อเหลมนะเห็นแต่น้องน้อยๆเพิ่นเข้าไปหาทางอ่าเรือนน้องเหลมน้อยตลอดเนาะเพิ่นไปหลิ้น
โดย
เห็นเพิ่นตลอด อ่ามีลูกชายจักคนก็
คนเดียว
ตอนผู้ชื่อเหลมนะบ่
โดย
อ๋อโดยเนาะ
เลยมีลูกสามคน
เพิ่นก็เอื้อยเฮ็ดเวียกเอื้อยซะก่อนเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวสิขอไมค์ก่อนให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพิ่นว่าสิตักน้ำไปให้ทางสร้างเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีลูกอยู่สามคนพี่น้องคือผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองคนเนาะ หญิงลูกกกเพิ่นก็เป็นน้องแพรวพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอ่าตักน้ำตักในให้สร้างช่วยเวียกสร้างเนาะพี่น้องช่วยๆกันจั่งแล้วไวเนาะ คือทั้งไร่ทั้งนาตะกร้าเพิ่นก็บ่หลายมีอยู่สี่ห้าไร่พี่น้องแต่ละปีก็ได้อยู่สิบสี่สิบห้าสอบแล้วก็เพื่อให้ค่าผงค่าปุ๋ยแหน่เพิ่นว่า คืออยู่อ่ากิน ข้าวกินน้ำก็บ่อยากอ่า พอพี่น้องเอ้ย เรื่องข้าวเรื่องน้ำเพิ่นก็ บ่พอเพียงในการอ่ากินเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเบิดแต่เดือนสองเดือนสามเบิดแต่หัวปีพี่น้องเอ้ย แค่หั้นก็เพิ่นก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินแต่ละมื้อ โอ้พี่น้องผักบัวเพิ่นมาปลูกใส่แนวนี้เนาะ ใส่กระสอบเอา เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็ซื้อแก้วเนาะ ถามอายุเพิ่นก็บ่จักว่าเพิ่นจักปีเพิ่นก็ลืมพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ มื้อนี้นะสิก่อแล้วแหล้วมื้อนี้นะ เพราะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วไว้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดประเทศทางงานครอบครัวเฮือนครอบครัวน้องเด็กน้อยก็แล้วไว้ไว้พี่น้องเอ้ย เนาะจังซั่นเฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องใบเพิ่นอีกก่อนมาลิ้นนำเพิ่นก่อนถ้าความสิถามสิถามหยังเนาะ โอ้คือได้รถถีบงามแท้ สีคือกันกับเสื้อเลยเนาะนี่ นี่กับสีรถนี่ มักบ่ โอ้ ไผซื้อให้ไผซื้อให้ เงินแม่บ่ อ๋อเดี๋ยวลงมาพี่มาพี่มาพี่ มานั่งพี่เนาะพี่น้อง สิมานั่งว่าเพื่อนกับเพื่อนก่อน เออนั่งลงเนาะ เออเนาะพี่น้องตอนนี้สาวเวียก็มาอยู่กับมาน้องแพรวแม่นบ่ โอ้น้องแพรวอ่านุ่มนี่อยากบ่ดูดดูด เป็นนุ่มนุ่ม มีบ่ มักนุ่มแบบใดช็อกโกแลตบ่หรือว่านุ่มสมนุ่มได้แต่ ฮะ เป็นนุ่มเปรี้ยวบ่ แนวนี้บ่ อ๋อมักนุ่มเปรี้ยวนะพี่น้องแต่ก็เดาๆไปพี่น้องเอ้ยจักผิดจักถูกเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายถ้าเดาผิดพี่น้องเอ้ย กับบ่ฮู้ความสิถามเพิ่นพี่น้องสื่อสารกันบ่รู้เรื่องเนาะ ก็เลยบ่จักความสิเว้านำเพิ่น <laughs> อ่าอยากมีอยู่บ่นั่นนี่อยากมีบ่ ไปหาน้องเด็กน้อยอยู่บ่ โอ้ ไปหาอยู่บ่อานาหน่อไม้หน่อไม้บ่นี่ ก่อหน่อไม้ไปสิซับ โอ้ไปไกลพุ โอ้ โอ้ได้หน่อไม้ใหญ่เฮาอ่าขาเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะโอ้ขาวบ่ สีขาวแบบนี้บ่ โอ้ดูดู อืมพี่น้องก็แต่ก็บ่ได้อ่า อันสื่อสารกันบ่รู้เรื่องปานใดเนาะพี่น้อง <laughs> โดยเนาะ หนึ่งข้าวเด้ไผนึ่งข้าวกินอ่าเจ้าบ่นึ่งหรือว่าแม่ อ๋อ เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่เฮ็ดกิน โอ้เฮ็ดหยังมีนี่มีเอ่อเมนูพิเศษน่ะทอดไข่เป็นบ่ อ๋อเพิ่นว่าเรื่องหน่อไม้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ไปหากับไผกับนี่บ่หรือว่าน้องนะ อ๋อไปหาน้องกับน้องแดงไปหาหน่อไม้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สามคนบ่ โอ้สามคนไปหาหน่อไม้เพิ่นว่าพี่น้อง อ๋อโดยโดย เคยอันนี้บ่นี่เคยอยู่บ่พอนั่นนี่ เคยอยู่ <laughs> พอเป็นอยู่บ่ บ่เป็นเพิ่นมีแต่น้องแดงพอลองพอดูสิเป็นบ่ <laughs> มีแต่น้องแดงพุ่นน่ะพี่น้องอันนี้ได้ใส่แบบเนาะ เนาะ อ๋อ อ๋อนี่บ่หรือว่านะ อ๋อเพิ่นนะเพิ่นเองพี่น้องเพิ่นก็ทาอันนี้อยู่เพิ่นว่าเนาะ ไผซื้อมาให้อันไผซื้อ อ๋อ น้องกับเพิ่นเป็นคนที่บ่ขี้คุยดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสื่อสารกับเราเข้าใจแต่ว่าเพิ่นสื่อสารกับเราบ่เข้าใจนะซื่อๆเนาะพี่น้องแต่ความจริงแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็บ่ขี้คุยเนาะพี่น้องยิ้มหวานอยู่อื้อนั่น นี่ไง เพิ่นมีรักยิ้มพี่น้องเอ้ยงามๆรักยิ้มเพิ่น อืม หน่อยเนาะพี่น้อง อืมมีอยู่บ่อันนี้มีอยู่บ่นี่ อ๋อแม่นี่บ่มีเงินหลาย แม่ผู้ มีเงินแบบนี้น่ะ อ๋อมีหลาย แต่เดาไปซื้อพี่น้องจักถูกจักผิดเนาะก็บ่ฮู้เรื่องราวเพิ่นมีอยู่บ่เงินนี่อ่าน้องแพรวมีอยู่บ่อ่าเงิน ซื้อเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้กล้องก็อยากล้มพี่น้อง ก็สิเอาเงินไว้ให้เพิ่นใช้จ่ายเนาะพี่น้องก็บ่ทันได้ซื้ออันหยังมาให้เพิ่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักกินหยังมักกินหยังมักอืมชอบหยังนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักกินหยังเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งสิว่าจั่งใดเนาะกับเพิ่นดี น้องแพรว อันใดเป็น กินเผ็ดบ่ได้ อ๋อกินเผ็ดบ่ได้ อืมดูดสิล่ะกินสิเป็นบ่ อืมอันนี้เพิ่นน่ะเวลาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักรสชาติใดพี่น้องคือน้องน้องแดงบ่ฮู้ว่าช็อกโกแลตเนาะพี่น้อง อ่า เบิ่งสิว่าเพิ่นมักกินหยังเนาะ เค้กได้เคยกินบ่ แบบว่า แบบ <laughs> โอ้ยพี่น้องบ่จักคำถามเนาะ เคยกินบ่นั่นน่ะ นะ อ๋อ โอ้ยบ่เข้าใจพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง สิเอาเงินให้เพิ่นพอได้ใช้จ่ายก่อนเนาะพี่น้อง นี่มีบ่นี่ นี่ มีบ่ จะให้เด้อ โอ้ยไปอ่าซื้อกินเนาะ ไว้ใช้ไว้จ่ายพี่น้องเอ้ยอ่าเอื้อยก็บ่มีเอื้อยก็ว่าให้น้องได้ส่ำนี้เนาะปันกันใช้พี่น้องเอ้ย ก็มาเห็นน้องครอบครัวเพิ่นก็ว่าน่าสงสารหลายพี่น้องเพิ่นก็คืออีกอย่างเพิ่นก็เป็นลูกกกเนาะก็คือช่วยเวียกงานพ่อแม่ก็ได้ตามเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้เพิ่นสื่อสารกับไผบ่ได้พี่น้อง คือทางแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียก คือ ถ้าคืออ่าเพิ่นเว้าได้สื่อสารได้เพิ่นก็อยากไปหาเงินเนาะพี่น้องเคยคิดอยู่บ่จะไป ไทยหาเงิน โอ้ นี่ได้บ่นั่นนะนี่ได้บ่นั่นนะ โอ้บ่จักคมถามเพิ่นพี่น้องถามว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิได้รถใหญ่บ่ว่าลองถามเพิ่นสิหั้นนะ อ่าไปเฮ็ดอ่างาน <laughs> จะสิถามเพิ่นได้แหละเนาะพี่น้องโอ้ เจ้าความถามเนาะพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อเด้อบัดนี้เด้อสิได้เมื่อปะเด้อเด้อสิไปหาทางน้องแดงน้อยเพิ่นก่อนเด้อมื้อหน้าเอ้ยสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ อ๋อมีคนมาหาหลายอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าแววก็บ่จักความถามความเว้าเพิ่นเนาะทางน้องแดงน้อยเพิ่นบัดนี้นะพี่น้อง อ่าสิประมาณนี้เนาะมื้อหน้าสิมาเยี่ยมมายามใหม่ก็สิได้ขอตัวไปหาน้องแดงน้อยก่อนบัดนี้เนาะก็สิได้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็บ่ได้มามื้อซืนนี้ก็บ่ได้มาสองมื้อเต็มๆบ่ได้มาหาทางครอบครัวน้องแดงน้อยเพิ่นมามื้อนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องเอ้ย คือมาเห็นทางครอบครัวน้องแพรวเพิ่นก็ได้ห้องน้ำเนาะ ดีใจบ่ได้ห้องน้ำเพิ่นได้ดีใจ เย้เลย เย้นะพี่น้องได้ห้องน้ำโอ้ยเนาะ การการ ก็ว่าง่ายๆคือเฮาการใช้เฮาก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยการใช้ห้องน้ำเฮาเนาะเฮามีแล้วก็ได้ไปถ่ายเบาถ่ายหยังก็สบายบัดนี้พี่น้อง คือเฮาบ่มีห้องน้ำก็โอ้เนาะพี่น้องก็หนักเติบ คือแบบว่า ยากเนาะพี่น้องเอาง่ายๆคือยากหั้นแหละ แต่เพิ่นก็หาก็มีคนมาช่วยเพิ่นเนาะเรื่องของน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสาวแววผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะตอนนี้สาวแววก็สิได้เมื่อ หาน้องแดงน้อยเนาะพี่น้องก็สิได้ออกจากบ้านเพิ่นสิไปหาน้องแดงน้อยต่อแล้วก็สิได้เมื่อเนาะคลิปนี้ก็มีแต่ อ่าคำอวยพรให้พ่อพี่น้องหรือคำขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีโชคมีชัยเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง อ่าให้อายุมั่นขวัญยืนทำมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปเด้อสาธุเนาะสาวแววต้องขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องที่รับชมรับฟังคลิปสาวแววโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อให้สาวแววมีรายได้เข้าครอบครัวนั่นเองเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย น้องเพิ่นน่าฮักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง